โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้านะครับ ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเอ่อผมช่างโต้งนะครับนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับมีเป็น เอ เอส สองหนึ่ง นะครับ ลูกค้าส่งมาให้ซ่อมนะครับ เห็นมันแบบแปลกๆไงก็เลยเอ่อถือกล้องหยิบกล้องขึ้นมานะครับ ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ แบบว่า โหดจัดนะครับ รัสเซียนะครับ นี่ครับ อันนี้แตกไปแล้วครับ ข้างนี้แตกนะครับ โอ้น่าจะไฟสูงไหมฮะหรือมันยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจครับ ตัวนี้ก็ซีตัวนี้ก็แตกนะครับ โอ้แม่เจ้า โหดจริง ใจอะไรจริง เดี๋ยวเรามาเราก็เรามาดูกันนะครับ ว่ามันเป็นอะไรบ้างนะแต่เบื้องต้นก็คือเสียบไฟคือนิ่งเลยนะครับ นิ่งกริบ นะครับ นี่นะครับ อู้โหดจริงนะครับ นี่ครับ <laughs> นี่ตัวนี้แตก ก็เดี๋ยวเรามาสรุปอาการกันว่ามันเป็นอะไรนะครับเนาะ นี่นะครับ โอ้แม่เจ้านี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ โอ้ ไหม้หมดเลยนะครับ ไม่ใช่ไหม้สีแตกหมดเลยสีระเบิด โอ้ ถึงกับสีระเบิดนี่มันผิดขั้วป่ะฮะ ต่อไฟกลับขั้วป่ะฮะผมไม่แน่ใจนะฮะนะครับ เพราะว่าสเปค C มันก็ห้าสิบโวลต์นะครับใช้กันเต็มที่ก็ประมาณสามห้านะครับมันก็ไม่ถึงอยู่ดีนะครับ ถึงกับ C ระเบิดเลยนะครับ C ตัวน้อยก็ระเบิดนะครับ C ตัวใหญ่ก็แตกนะครับ นะครับ น่าจะไฟกลับขั้วนะครับสำหรับเอ่อ เอ เอส สองหนึ่ง ตัวนี้นะครับนะครับก็ย้ำนะครับเพื่อนๆนะครับเอ่อจะต่อจะอะไรก็ดูขั้วดูไฟให้ดีๆนะครับเช็คโวลต์เช็คอะไรให้ให้สมบูรณ์นะครับเนี่ยครับ C แตกไม่พอนะครับนี่ผมแกะซิงค์ออกมานะครับผมเปิดมานะครับมันจะมีรอยไหม้ เนี่ยมีรอยไหม้ที่ที่ตัวซีแผ่นซิลิโคนนะครับ ปกติเวลาผมดูงานผมก็จะดูประมาณนี้ครับผมก็จะดูรายละเอียดแล้วก็ เอ่อเหมือนเราหาจุดเสียจุดช็อตนี่ครับมีเนี่ยมีมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีรอยดำๆนะครับเหมือนรอยไหม้นะครับ ก็มันก็จะตรงกับตัวนี้นะครับ R ตัวนี้นะครับ จะมี R เนี่ยครับ คือ R นี้ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยงชุดบนครับตัวนี้จะมีไฟเลี้ยงเอ่อที่ตัวแอมนะครับเอ่อเป็นไฟสิบสองโวลต์นะครับเข้าเลี้ยงแอมนะครับแล้วก็จะมีไฟ เอ่อสามสิบโวลต์ตามแรงดันเราป้อนนะครับเข้าด้านล่างนะครับนะครับนี่นะครับ ตัวนี้คือผมคิดว่าน่าจะไฟกลับขั้วนะนะครับกลับด้านนะครับ ผมคิดว่านะครับเพราะถ้าถ้าไฟ ต่อไฟตรงมัน C ส่วนมากจะระเบิดยากมากนะครับ โอเคโอเคสำหรับตัวนี้นะครับผมว่า ผมคิดว่าไปต่อไม่ไหวนะ เพราะว่าเอ่อ C แตกแล้วนะครับ C แตกนะครับ แล้วก็ C ตัวนี้นะครับนะครับ แล้วก็ regulator ตัวนี้นะครับ เสียนะครับนะครับ แล้วก็ถ้าชุดถ้ามีไฟย้อนกลับเข้ามาจริงนะครับ แอมสองตัวนี้ก็จะต้องเสียเหมือนกันนะครับ สรุปก็คือ โอ้เฉพาะแอมนี้ก็ตัวละเกือบห้าร้อยนะครับ คู่นี้ก็เกือบพันนะครับ จะพันหนึ่งแล้วนะครับ นั่นแหละจะพวกมี regulator อีกนะครับ แล้วก็มีเอ่อ พวก capacitor นะครับ ตัวนี้น่าจะซ่อมเป็นพันนะครับพันกว่าบาท ซึ่งผมไม่แนะนำนะครับ ตัวนี้ผมปิดเคสให้ลูกค้าดีกว่านะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยตัวนี้ผมผมไม่กล้าไปต่อจริง เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงแล้วอีกอย่างมันเอ่อ มันน่าจะไปหลายจุดหลายจุดนะนะครับนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นไฟกลับขั้วนะ ถ้าผมเดาไม่ผิดผมเดาเอานะ ผมอาจจะพูดผิดก็ได้นะครับนะครับ โอเคสำหรับตัวนี้นะครับ แสดงขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยช่างโต้งไม่สามารถที่จะซ่อมให้ได้นะครับ เพราะว่าดูทรงแล้วน่าจะ เนื่องจากมันน่าจะเกินงบนะครับ ผมก็จะไม่ค่อยอยากทำให้ลูกค้าเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวทำไปเดี๋ยวก็บ่นผมว่าเออมันแพงอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เข้าใจนะครับว่าผมก็รู้ limit ของการซ่อมนะครับ ถ้าราคามันใกล้เคียงกับตัวใหม่อะไรเงี้ย ผมก็จะเบรกไม่ได้เอาแล้วนะครับนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่สำเร็จนะครับ fail นะครับ ไม่ผ่านนะครับ โอเค <laughs> เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเกินงบแล้วไม่ทำดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้เพื่อนๆนะครับ จะต่อไฟจะทำอะไรนะครับ ดูขั้วให้ดีนะครับ ดูแรงดันให้ดีนะครับ ให้ตรงกับที่เขากำหนดมานะครับนะครับ ทั้งค่าโอห์มนะครับ ค่าโอห์มเขากำหนดไว้สี่ถึงแปดก็ให้มันตรงนะครับนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหานะครับ เราจะได้ไม่หลงทิศหลงทางนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นมือเก่านะครับ อันนั้นไม่ว่ากันนะอันนั้นเต็มที่นะเราไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าเป็นมือใหม่แล้วขอผมขอตามสเปคไว้ก่อนนะครับนะครับ ก็คือเขากำหนดโอห์มไว้เท่านี้เท่านี้สี่ถึงแปดแล้วก็อย่าให้ต่ำกว่านี้นะครับ ไฟเขากำหนดไว้เออนะครับสิบสองถึงสามสิบแปดนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็เอ่อ ยี่สิบสี่ถึง สามสิบห้าแค่นี้พอนะครับนะครับ มือใหม่ยี่สิบสี่อะไรอย่างนี้นะครับ ลองดูก่อนนะครับ แต่ถ้ามัน ได้ได้ฟังเสียงได้อะไรแล้วก็อาจจะอัพไฟมาอีกทีนึง อันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่เบื้องต้นอยากให้ธรรมดาไปก่อนนะครับ พอได้ได้ฟังเพลงแล้วรู้สึกว่าเออมันมันได้ฟังแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ค่อยเพิ่มก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาบ่นกันว่าแบบโอ้โห หมดไปแล้วหมดไปเป็นแสนยังไม่ได้ยังไม่ได้ฟังเพลงเลยอะไรยังไม่ได้ฟังเสียงเลยอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้แล้วก็ <laughs> ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ นะครับ อันนี้สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ปิดปิดเคสแค่นี้นะครับ ปิดคลิปแค่นี้นะครับ ไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่างบสูงงบสูงเกินไปละนะครับนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ
iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่างโต้งนะครับ รบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับ ร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมชื่อร้านเซนโฟนและร้านไอสเตชันนะครับรับซ่อม iPhone iMac MacBook นะครับโน้ตบุ๊กนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับ ร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับ สามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับ เราคิดราคากันเองนะครับ ราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ